น้ำพริกอยู่ในตู้เย็นนะมาแช่เย็นไว้อะ ปลาทูทอดแล้ว กินได้เลย เอาอัดอยู่สวัสดีครับพวกผมนะครับราชอุ้มครับวันนี้จะมารีวิวไอ้นี่เลยครับเพื่อนนี่ครับเพื่อนรองเท้า Nike Air Jordan ครับเพื่อนคันนี้ครับผมผมผมไปประมูลใน Facebook ครับเพื่อนในราคาได้มาในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งครับเพื่อนแม่งโคตรถูกเลยสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับเพื่อนแต่ดูทรงคงไม่ใช่ของแท้ถ้าของแท้คงจะเป็นหลักพันนะครับเพื่อนโอเคนี่ครับได้มาในสภาพโอเคอยู่เหมือนกันครับ Nike Air Jordan ครับเพื่อนสีขาวกับสีสีขาวเขียวครับเพื่อนสีขาวเขียวดำครับเพื่อนตาสัญลักษณ์ Nike แล้วมีตาอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เพื่อน ไซส์สี่สิบสามนะครับสั่งมาก็ ดูแล้วมันก็โอ้น่าจะโอเคอยู่ราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเองเนี่ยประมูลมาได้เนอะเราก็เอามารีวิวให้เพื่อนดูแล้วกันว่าเราก็ภูมิใจเนี่ยเราก็มีเราก็มีรองเท้าไนกี้ใส่ประมาณนั้นนะ ดูดูเพื่อนดู เป็นแนวหุ้มข้อเพื่อนเป็นแนวหุ้มข้อเพื่อนชอบอยู่เหมือนกันเอาใส่ไปทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้สุดยอดมากเลยครับเพื่อน ก็อย่างว่านะใครพอจะรู้บ้างว่าไอ้คู่นี้มันเป็นของแท้หรือของปลอมครับเพื่อนลองลองอธิบายผมฟังหน่อยว่ามันมันมีวิธีการดูของแท้ของปลอมยังไงใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันดูยังไงเนี่ยมันมีโป้งมีป้ายอะไรไม่รู้เนี่ยงงมากเลยเนี่ย ก็โหก็ภูมิใจเพื่อนประมูลได้ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยประมูลได้ในราคาสองร้อยแต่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 คือค่าส่งเก้าสิบบาทก็ตีว่าสองร้อยเก้าสิบบาทรองเท้าคู่นี้ได้แล้ว Nike Air Jordan ชอบมาเพื่อนสีสันสวยสดงดงามเพื่อน ลองรองเท้า Nike Air Jordan สีเขียวสีขาวเพื่อนมีสีดำตรงโลโก้ เอาไปใส่ไปเที่ยวไปใส่ไป ไปงงไปงานไปแต่งงงแต่งงานนี่ เหมาะครับเพื่อนโอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบาย โอ้ยฟิลเตอร์ออกฟิลเตอร์ออกเห็นหน้าศพอีก